เพราะว่าเป็นกีฬาป้องกันตัวที่สามารถเรียนได้และเข้าใจง่ายมากที่สุดครับ
หนูเรียนมา2 ปีกว่าๆค่ะ ก็เทควันโด มีความยากก็คือตามระดับสายค่ะ
ได้ทักษะการป้องกันตัวและก็ได้ความสนุกสนานจากการเล่นกับเพื่อนๆครับ ดีกว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็มั่วสุมเมายาพวกนี้นะครับ
ทั้งหมดประมาณ 60-80 คน นะคะ เราจะเปิดเรียนคลาส อังคารพฤหัสพุธศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นคลาสเสาร์อาทิตย์จะมีเรียนประมาณสัก 60 คนได้ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาจะประมาณ 20-30 คนค่ะ ทางผู้ปกครองที่พาลูกหลานมาเรียน มีการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเรื่องของการพาเด็กไป แข่งขันกีฬาเทควันโด หรือจะพาเด็กไปโชว์ที่งานกาชาด เคยมีพาเด็กไปแข่งแล้วได้เป็นเหมือนเป็นถ้วย นักกีฬาหญิงยอดเยี่ยม1ถ้วย แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเหรียญทอง ในลักษณะการสอนของที่นี่จะมีการสอนคือแบ่งเป็นคลาสของคลาสเด็ก กับคลาสผู้ใหญ่ แต่จะไม่แบ่งแยก ให้อย่างเห็นอย่างชัดเจน
ครับก็ผมรู้สึกเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่คิดว่า สังคมอะครับมีให้กับเด็กๆและเยาวชนนะครับโดยเฉพาะกทมครับ ก็คือเราทางผมอะครับทราบโครงการนี้ก็คือจากหนังสือพิมพ์แล้วก็สื่อทั่วๆไปอะครับ ครับแต่พอมาเรียนแล้วก็ดูแล้วครูเขาก็ทุ่มเทเอาใจใส่ดีมากครับ
ก็ดีมากค่ะ เพราะว่าเขาได้มีกิจกรรมของเขาการแสดงออก แล้วก็ ไม่ต้องไปเล่นเกมที่บ้านนะคะ ก็อันนี้เป็นกีฬาที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสังคมสมัยนี้น่ากลัวมากค่ะ ก็อยากให้เด็กๆมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ให้มาเล่นกีฬาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและน้องๆเยาวชนทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเยาวชนคนเก่งค่ะ เราจะพบกันทุกวันเสาร์แบบนี้นะคะ เวลา 14:10 น.ถึง 15 น.ทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครค่ะ ดิฉันเหมือนแพรกุศลานุภาพ หรือพี่แพรค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาปิดเทอมแบบนี้นะคะ น้องๆเยาวชนหลายคนเนี่ยก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจที่ไปเรียนรู้ไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ และวันนี้ค่ะพี่แพรก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งศูนย์เยาวชนแห่งนี้เนี่ยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้ไปร่วมกิจกรรมกันค่ะ และวันนี้ค่ะพี่แพรก็มีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรม ซึ่งในศูนย์เยาวชนแห่งนี้นะคะ ก็ได้จัดให้มีกิจกรรมแบบนี้เพื่อให้เยาวชนเนี่ยได้ใช้เวลาช่วงปิดเทอมนะคะ ให้เกิดประโยชน์ค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการป้องกันตัวอย่างเทควันโดค่ะ สำหรับกีฬาเทควันโดนะคะคุณผู้ชมเป็นกีฬาที่เกี่ยวกับการต่อสู้ค่ะ ซึ่งมาจากประเทศเกาหลีค่ะ การต่อสู้แบบเทควันโดนะคะ คือการต่อสู้แบบใช้มือเปล่าค่ะ ไม่มีอาวุธนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีใช้เท้าบ้างนะคะคุณผู้ชม แต่จุดเด่นเลยนะคะก็คือการที่เราเนี่ยต้องมีจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายค่ะ ต้องฝึกจิตนะคะ ให้มีสมาธิแน่วแน่ ถึงจะสามารถใช้การต่อสู้แบบเทควันโดได้ค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับกิจกรรมนี้นะคะ เราไปรู้จักเกี่ยวกับข้อมูลของกีฬาเทควันโดกันก่อนดีกว่าว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ เทควันโดเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวโดยไม่ใช้อาวุธของชาวเกาหลี คำว่าเท แปลว่าเท้า หรือการโจมตีด้วยเท้า ควอ แปลว่ามือ หรือการโจมตีด้วยมือ โด แปลว่าวิถีค่ะ ดังนั้นเทควันโดโดยทั่วไปหมายถึงวิถีแห่งการใช้มือและเท้าในการต่อสู้ป้องกันตัว จากประวัติศาสตร์ซึ่งเผยแพร่ในช่วงแรก ศิลปะการป้องกันตัวของประเทศเกาหลีมีมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว ในปีคริสตศักราช 1955 องค์กรพิเศษได้ถูกจัดตั้งขึ้นในนามขององค์การควบคุมศิลปะแห่งชาติ และถูกตั้งขึ้นเพื่อเผยแพร่และควบคุมการสอนให้แก่สาธารณชน องค์กรทางทหารค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับเงินกองกลางที่มีสมาชิกขององค์กรเป็นผู้ที่มีความคิดความสามารถที่เชี่ยวชาญ กลุ่มสมาชิกได้รวมตัวกัน โดยมีนายพลเชฮองฮีเป็นผู้ตั้งชื่อขึ้นใหม่ คือเทควันโดที่มาจากเทและควัน ลำดับสายเทควันโดในประเทศไทย เริ่มสายขาว สายเหลือง 1 สายเหลือง 2 สายเขียว 1 สายเขียว 2 สายฟ้า 1 สายฟ้า 2 สายน้ำตาล 1 สายน้ำตาล 2 สายแดง 1 และสายแดง 2 ในบางโรงเรียนมีการเรียนสายแดง 3 หรือ Pre-Black เพื่อเตรียมสำหรับการสอบในระดับสายดำขั้นที่ 1 หรือดั้งที่ 1 สำหรับคุควิกวอน ได้กำหนดให้มีสายดำทั้งสิ้น 10 ระดับ โดยเริ่มที่ระดับที่ 1 เป็นระดับแรก และใช้เงื่อนไขด้านระยะเวลา และอายุในการพิจารณาการเลื่อนระดับขั้น หรือดั้งนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันรูปแบบของเทควันโดนี้ไปอยู่ที่แคนาดา ตั้งสหพันธ์ ITTF เทควันโดเกาหลีใต้เป็นของ WTF เดิมเป็นหนึ่งเดียวกับสำนักคุกกิวอน ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นคุกกิวอนอะคาเดมี่สถาบันการศึกษาเทควันโดระดับโลก โดยทำหน้าที่ออกสายดำและตั้งกฎเกี่ยวกับการสอบสาย ประชาสัมพันธ์เทควันโด และจัดฮันมาดัง ส่วน WTF แยกออกไปทำหน้าที่จัดแข่งขัน วางนโยบายการแข่งขัน โดยทั้งสองสถาบันก็ยังทำงานร่วมกันอยู่ค่ะ เทควันโดเกาหลีไม่มีสายสีน้ำตาล เทควันโดประกอบด้วย 4 ส่วนที่ต้องเรียนรู้คือ 1. เคียวรูกิสำหรับการต่อสู้เชิงแข่งขัน 2. เทียกผ่าสำหรับการทดสอบจิตใจด้วยการทำลายสิ่งกีดขวาง 3. ภูมิเซ คือการทำท่าสมมุติการต่อสู้ เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Paddle ปัจจุบันมีการแข่งขันเป็นสากลค่ะ และอันดับที่ 4 คือโฮชินซู คือการป้องกันตัวอิสระในชีวิตจริง โดยการใช้มือเปล่าและอาวุธ โดยชมรมส่วนมากในประเทศไทยจะมีอยู่ 2 อย่างคือเคียวรูกิ และพุมเซ ดำ แดง คือสายดำที่มีอายุไม่ถึง 15 ปี เพราะพลังทำลายและวุฒิภาวะยังไม่เหมาะสมทางสถาบันจึงไม่อนุญาตให้คาดสายดำได้ค่ะ ผู้ได้รับอนุญาตให้เป็นตัวแทนคุกกี่วอน สอบนักเรียนเปลี่ยนคุณวุฒิสายสี สอบนักเรียนเป็นสายดำ และสอบนักเรียนเลื่อนดั้งต้องมีคุณวุฒิดั้ง 4-10 และมีรหัสอนุญาตจากคุกกี่วอน ผู้ได้รับสายสีเหลือง 1 และแดง 2 เทควันโดเรียกว่ากรุ๊ปโดยไล่ตั้งแต่กรุ๊ป 10 ไปเรื่อยๆจนถึงกรุ๊ป 1 และถึงเปลี่ยนเป็นดั้ง 1 ดั้ง 10 ในประเทศไทยเรียกเหลือง 1 เหลือง 2 จนถึงแดง 1 และแดง 2 ส่วนดั้งเรียกดำถึงดำ 10 ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงต่อไปนะคะคุณผู้ชมพี่แพรเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องๆเยาวชนคนเก่งนะคะที่จะมาสาธิตท่าต่อสู้แบบเทควันโดนะคะจะน่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกแค่ไหนค่ะเดี๋ยวเรารอไปพบช่วงหน้านะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนดีกว่าค่ะ